ก็จะผ่านมา เจ้าเข้ามานะ คำว่าสร้าง ลูกก็สร้างด้วยจิตด้วยใจนะลูกนะ ระลึกถึงปู่ถึงย่า ถึงคุณบิดามารดา ที่เจ้าทำก็เป็นสิ่งที่ดีนะลูกนะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าได้เกิดในภพนี้ก็เป็นลูกหลานเป็นบริวารแม่นะลูกนะ ให้เจ้ารักษาความงามของแม่ต่อไป ความงามของแม่นั้น ให้มีความนอบน้อม ให้มีความสามัคคี ให้มีความเมตตา อย่าเห็นแก่ตัวอย่างทุกวันนี้ พวกเจ้าจะใส่อะไรสวยงามอย่างไร ตาแม่มองไม่เห็นนะ ถ้าไม่มีบุญ ให้ทำบุญ ให้มีจิตใจเป็นบุญ ในวันข้างหน้า เส้นทางที่พวกเจ้าจะเดิน มันจะเป็นเส้นทางของพวกเจ้าสร้างไว้ อย่าเอาผลประโยชน์ใส่ตัว มันเป็นสมบัติโลก สิ่งที่เดินทางไปข้างหน้า พวกเจ้านำไปไม่ได้นะ นำได้คือความดีแล้วก็ความงาม แม่มาวันนี้แม่ก็ดีใจนะ แม่เห็นหลายอย่าง เจ้าน่ะ ปีนี้ รู้สึกว่ามันมีหลายอย่าง ทำดี ทำดีแต่ก็มีมา ทำไม่ดีก็มีมา แต่ให้ทำดีนะ ชนะทุกประการนะ แม่ขออย่างหนึ่งนะ กองนี้น่ะกองเรือแม่เดินทางไปพรหมพิมายเรือนะแม่บูรณะใหม่บูรณะใหม่ให้แม่ได้ไหม
นี่มานี่
บูรณะให้แม่ใหม่ได้ไหม โอ๊ย ไม่ได้ เอารอบๆเลยให้มันสะอาดสะอาดให้มันงาม
โอ้แม่ไม่ไปแม่บอกหมดแล้วบูรณะให้แม่ใหม่
ไม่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 ไปนั่งตรงนั้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกลูกบอกแม่เอาหมากเอาผลก่อน
เอาหมากผลก่อนเอา หมากเอาผลครับ หมากเอาผลก่อน จริง จริงหรือเล่น นะ การสอนจริงหรือเล่น เดี๋ยวเขายังไม่บวงสรวง
มาบวงสรวงแม่ก่อนแม่ถึงจะไปได้นายแม่รับก่อนมาลูกมานายแม่รับก่อน
เอา รับก่อน
แม่ไหว้ก่อนนาย
เดี๋ยวค่อยบวงสรวงที่มึง
นายมาลูกมานายใหม่มานาย
เอาตองมาน
นายมานาย
ตองไป อีทมา
ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะ
อ้าว
ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มาแม่หน่อยนะลูกนะ เออนี่แหละตัวเล็กใจใหญ่นะลูกนะ น้ำ ให้นะลูกนะให้ทุกสถานที่ ความ
ทีตรงนี้ด้วย
ให้นายอำเภอนั่นแหละผู้ให้น้ำ ผู้ให้น้ำ พอหมด พอใจหมดไปแม่ตอนนี้แม่เป็นคนไม่ยาก ทำอะไรก็ดีขอให้ทำด้วยใจ ใจดีกาย ทุกอย่างดีให้มีความสามัคคีปีหน้าให้มากกว่านี้ทุกคนมาแม่จะให้มีโชคนะให้ดีขึ้น ให้ดีขึ้นให้ร่ำรวยขึ้น
ขออนุญาตเปิดพลัง สถานที่ ทั้งสี่ทิศแปดทิศ ทิศทิศ และเสาหลัก สถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ตัวแทนแห่งความรัก ที่แม่อรพิม มีต่อท่านท้าวปาจิตพ่อปาจิตราชบุตรแห่งขอมโบราณ วันนี้ในสายยานที่แม่มาข้าพเจ้าผู้ประกอบพิธี ก็ปิติยินดีเป็นยิ่งนัก หากแม้ว่า เราพวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี่ ปฏิบัติอย่างนี้มีสิ่งใด ขาดตกบกพร่อง ขอให้แม่ อรพิมจงอภัย และ บอกกล่าวลูกหลานสิ่งใดไม่ดีสิ่งไหนผิดปีหน้าปีต่อไปจะทำให้ถูกทำให้ต้องทำให้ดีทำให้มั่งทำให้มีทำให้สมบูรณ์อย่างที่แม่ตั้งใจไว้ ข้าพเจ้าถวายหมากถวายผู้ บูชาครูบูชาคุณแม่ถือว่าแม่เป็น แม่ผู้บังเกิด ในถ้ำกลางฮินดูเรา ที่เตวันตะฮินดูแม่ก็อยู่ที่ ถ้ำเต็มทองมีปู่ฤาษีออโต้เป็นผู้ดูแลตรงนี้ แม่ก็มีสระน้ำอยู่ตรงนั้นใครที่จะล้างทุกข์ล้างโศกก็ไปอาบน้ำตรงที่แม่อยู่ตรงนั้น เอาละวันนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทน ของชาวนางรองในวันนี้ณชาตินี้ณแผ่นดินนี้ หากสิ่งใดจะเกิดในสถานที่แห่งนี้ขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
ขอทุกท่านร่วม บูชาอรจิตแม่อรพิมร่วมกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาจิตโต อายโก เศโธ อรพิมพา มหิทธิกา สุปฏิทิตเปมา จะสามัตถิสมังคิกา องค์เท้าปาจิตนางอรพิมผู้สูงศักดิ์ บูชารักคงมั่นไม่หวั่นไหว แม้นเพลาแม้นเพราเคลื่อนคล้อยไป สองหัวใจยังรักมั่นนิรันดร สาธุสาธุสาธุ
อันนี้ก็คงจะรอเวลาความพร้อมนะครับ วันนี้ นะครับ รอเวลาความพร้อม อาบรมครูปีพาทย์บรรเลงเพลงแขกเชิญเจ้านะเจ้าค่ะ ฮัลโหล
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นั้นนะคะได้รับเกียรติ ค่ะสำหรับในช่วงนี้นั้นนะคะได้รับเกียรติจาก ท่านสสไตรเทพงามกมลนะคะ ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีนะคะในช่วงพิธีบวงสรวงนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นะคะเรา ได้อัญเชิญดวงจิตขององค์ท้าวประจิตแม่อรพิมนะคะ แล้วนะคะแล้วก็คณะกรรมการก่อสร้างนะคะก็ได้ไปร่วมนะคะ รับ ข้อเสนอแนะจาก คุณแม่อรพิมแล้วเราก็จะดำเนินการในโอกาสต่อไปนะคะโดย มี ท่านสิทธรัตน์ตรีสง่านะคะ ประธานสภา วัฒนธรรมอำเภอนางรองท่านปริณพัฒน์กอบสิริทัศน์นะคะประธานชมรม ท่องเที่ยวและร้านอาหารเมืองนางรองนะคะแล้วก็ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองนางรอง คณะกรรมการก่อสร้างท้าวประจิตแม่อรพิมนะคะและ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนางรองนะคะที่ร่วมจิตร่วมใจกันนะคะในดำเนินการก่อสร้างและวันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะที่เราชาวอำเภอนางรองจะได้ประกอบพิธีบวงสรวง แด่องค์ท้าวประจิตและแม่อรพิมนะคะถือว่าหลังจากที่เราได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วนะคะปีนี้เป็นปีแรกนะที่